โอเคครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับพบกับ CRAZY BEAR TV เกม จี ที เอ Roleplay ครับ City นะครับก็ ก็คือม่อนฮะก็ เพิ่งจะมีรถเข้ามาใหม่อยู่หนึ่งคันนะครับเป็นตัว จัสติน คลาสสิกนะครับ ไม่ใช่อันนี้ครับ <laughs> คันไหนวะ กูแม่งคอนเทนต์เนี่ย ไอ้สัสไม่ใช่คันนี้ คันไหนวะ เดี๋ยว ไอ้นั่น ก็วะ อ่าโอเคครับคันนี้ฮะ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆครับ มาจากสามอ่ะแล้วถามว่าคันนี้ได้มายังไงครับก็ สะสมเหรียญงานขาวห้าสิบเหรียญ ก็ ตัว ตัวเหล็กนะครับ สี่เหล็กนะสิบอันแล้วก็ขนดูห้าอันนะครับเอาไปที่ ของส่วนในตัวตลาดใหม่ รถพวกนี้เพิ่งเข้ามาเลยครับเป็นรถที่สามารถคราฟได้นะ ก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีตัว อาร์ สามสิบสอง กับทามาโชนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปฮะ เดี๋ยวติดแต่ว่าผมใช้ ดูนะ ก็ได้จากการตีแบบพวกอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆพวกชุดเกาะนะครับที่มันใช้ห้าเหรียญก็ที่รีดนมนะได้นะหรือตีเหรียญพวก เอาปูนไปตีตอรี่แล้วถ้าตีแตกก็จะได้เป็น เอ่อพวกของ ไม่รู้ว่า จะใช้เท่าไหร่นะครับ แต่ เมื่อกี้ลองขับเบื้องต้นก็เดี๋ยวดู ก็จะกลับไปแต่งนิดนึง ได้เทระยะยาวด้วยว่า พื้นมากครับสี S N K จากการ ก็โอเค ครับหนึ่ง ความเร็วเบื้องต้นอยู่ที่ร้อย หกสิบปลายๆนะครับถึงร้อยเจ็ดสิบ ถ้า แต่งเพิ่มก็น่าจะ อะไรมั้ง ทางตรงไป เดิมนะครับนี่คือเดิมๆเพียวๆเลยฮะได้มาปั๊บก็ลองมาขับเลย ไฟทั้งไฟทั้ง ไฟข้างละสาม จะวิ่งเรทอยู่เนี่ยครับประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็พอๆกับ อาร์ สองนะ แบบไม่แตก คราวนี้ผมอยากจะแต่งแบบสติ๊กเกอร์ด้วย one two three โอเคครับมามาต่อเลยก็เมื่อกี้บังเอิญที่ว่า <laughs> ตกแมป ก็เลยต้องมาพาวรถครับเดี๋ยวเราไปจุดแต่งรถดีกว่าเนาะ มาตรงนี้แล้วกันใกล้ๆลองดูว่าแต่งมันจะสวยแค่ไหนนะครับตัว ไม่รู้อ่านถูกมันเรียกจัสตินปะ อ่าน่าจะจัสตินนะครับจัสตินคลาสสิกนะครับ ไม่ใช่จัสตินบีเบอร์นะครับพาม <laughs> พยายามจะขับไม่ให้แบบ เออชนอะไรมากนะฮะเพราะว่าอยากจะไม่อยากจะเสียกล่องซ่อม แต่ว่าถามว่าความลื่นของ โอเค ต่อเลย นี่ มาลงจอด เค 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 ครับ ใช่เปลี่ยนแล้วมั้ง โอ้ยเต็มเลยฮะ ไม่เอาฮะ ไม่อยากจะชนตรงชาวบ้านเขา เอ่อ วะ ซ้าย ปึ๊บอ่าโอเคแรก เครื่องยนต์ก่อน สี่ เทอร์โบ เกาะเต็ม เกียร์เต็ม เครื่องยนต์เต็ม เบรกเต็ม อันแรกคืออะไร ได้ก็จะเป็นแค่หมวดปะ เนี่ยได้ อ่ะแต่ง แต่งรถได้ ได้ ไม่ได้ โอ้ เบาะเหรอ เบาะแดงดีครับเบาะไม่แดงจะแรงได้ไงฮะ โครงเหล็กด้วยว่ะ โครงเหล็กก็เท่นะโครงเหล็กสีดำดีกว่า คืออะไรครับ คืออะไรอ่ะ คือคืออะไรอ๋อท่อท่อ เฮ้ย ต้องฉุดฉาดนิดนึง ท่อเดียวสองท่อ ท่อคู่ท่อใหญ่ ท่อเล็กนี่ดีกว่า ต่อไป นะเออเป็นคน ไม่อยากจะติดพื้นแต่ว่าทรงทรงรถมันต้องติดพื้นอะ โอ้โห เฮ้ย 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 ได้ ไป ไปหลบเหรอ
พี่ฟ้องทำไมพี่ฟ้องกิมมิโนโตะจัง
ไม่เอาเดี๋ยวใครเดี๋ยว
บอกว่า
อ้าว โอเค
อะไรไม่ออก
ไม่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 
ไม่เอาลายอ่ะ
อืม นี่ดีกว่า เรียก เฮ้ยอันเนี้ยอันนี้แต่เป็นสีดำดีกว่าวะ อ๋อ เดี๋ยวนี้ดีวะ <coughs> อืมกว่า ไป ใส่เกาะเลยวะ เกาะกันนี่ดีกว่า พ่อพ่อ เรียบดีกว่า ก็ไม่เรียบนะแต่สวยอะเออแต่ดูสวยเข้า จำ จำ จำแบบแปลก ป่ะ ป่ะ โอ้โห แต่มันไปไหนวะตัวกู เออเหรอ เดินข้าง ข้าง นี่เดินข้างต้อง จากข้างต้อง กลายเป็นรถแข่งไม่ชอบ เออดูทรงสปอร์ตดีกว่า เปล่า อืม ได้อยู่ อื้อหือตัวกูมันมันเลย โอเคครับ ร้อยครับหมวดนี้ หมวดนี้ ดู ทะเบียนที่ทะเบียนชัวร์ ทะเบียนต้องเป็นดำทองนะ ไปปะ <coughs> ผมผมมันต้องแดงฮะ ไปยังไงผมแดง ก็ผมชอบสีแดงแดงดำเนี่ย ต้นไป เหลือบดำแล้วกัน มันเหลือบอ่ะเดี๋ยวเหลือบเดี๋ยวค่อยทา ต้องเงาเออ เฮ้ยหรือเมื่อกี้มัน ล้อวะ ก็สีแดงอะ ตามตัดแดงเพราะว่าฝากระโปรงเราแดง นะ อืม สีวายวายแดง กด ได้อยู่นะ จัดไป เหลือบดำครับเหลือบดำ เสาเหรอ เสาข้างในมันสีดำอยู่แล้ว เจ้าเสาสีสีแบบตัดหน่อย ตัดหน่อยดู ตัดขาว ตลกอ่ะ สีเงินอ่ะ สีเงินไม่ต่างแต่ก็ ทองดีกว่า เหลือบเหลือบดำ ไปก็ เออ นี่เออแถบนี้แหละ นะ ไม่ไม่อันนี้ไม่อันนี้แค่เด็ดสุด เออ ว่ามันไม่ตัดกับอะไรด้วยแล้วมันเป็นแบบดูเป็น detail อะ detail แบบพื้นพื้นแดงอยู่แล้ว ไอ้ที่กูกดอะไรไปเนี่ย สีควันรถ นิดล้อเหรอเอาควันรถกันละกัน ควันก็ต้องควันแดงปะ มาล้อแดงสีล้อชนิดล้อ ชนิดล้อ คำพูดใครคุณคุณ เฮ้ย <coughs> เรื่อยดีกว่า ดีเท่ว่ะ ดำดีวะดำดีวะ <coughs> หายอ๋อเป็นที่ มันเป็นที่ล้อปะ นี่ล้อมันเป็นสีอย่างนั้นอยู่แล้วอะมันเลย ต้องเป็นล้อสีดำแล้วมันเปลี่ยนสีได้ปะถ้างั้นคุณก็ไม่ต้องเปลี่ยนสีเออเนี่ย เอาแบบเมื่อกี้นี้ปะนี่มันแบบทรงเมื่อกี้คล้ายๆจริงๆ แต่สไตล์การแต่งรถ ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย <coughs> ต้องสีดำทีเนี้ยเมื่อกี้เนี้ย นี่แหละ นี่ก็ก็ ติดล้อสี่ล้อไม่น่าได้หรอวะ แต่ถ้าสีอื่นอ่ะลอง ลองดูดิเนี่ยมันปรับไม่ได้ เพราะว่าล้อมันนั่นไปแล้วมันตามสภาพล้อมัน ตก ถ้าดำเราก็ไม่เห็นโครงเหล็กเราจะแต่งเพื่ออะไรถ้าไม่ ไหม ต้องใส่เราจะได้รู้ว่ารถใคร เนี่ยมืดไม่สวย กูก็มันอย่างเดียวเลยตัวกู โอเคหน้าต่างไม่มีฮะ ครบยังเนาะน่าจะครบแล้วปะ ครบฮะเรียบร้อยฮะรถผม จัสตินครับผม ยุคคลาสสิกนะครับสองพัน เช็คความเร็วหน่อยแล้วกันฮะ เข้ากับตัว โอเคฮะผมขอ เอ่อ ฟีดด้วยเสียงฟีดนะฮะ ไม่รู้ตกแบบหรือเปล่านะครับเครื่องคอมผมเริ่มตกแบบอยู่ ขอดูต้องออกเมืองต้องจากเมืองก่อน แต่ดูสปีดสูงสุด ลงเมืองตรงไหนวะ น่ะ ลงแล้ว มา เดี๋ยวทางตรงด่วน ดูวิ่งสุดมันได้เท่าไหร่ แต่ดูจาก การเร่งรถ การอะไรช้าฮะไม่อัตราการเร่งสู้ อาร์ สามสอง ไม่ได้ เพิ่มมันแค่สิบนี่นะ ฮัลโหลจริงเหรอ ไม่ได้เร็วเลยฮะไม่ได้เร็วแต่ถามว่า แต่งเอาเอาอะไรครับ เอาสวยครับบอกแค่นี้ ไม่ได้เร็วครับไม่ได้เร็วไม่ได้เร็วเลย วิ่งร้อยแปดห้าฮะนี่สุดละเพราะว่า ด้วยเมืองนี้มันยังไม่มีการจูนนะฮะก็ทำใจนิดนึงครับการขับรถหนีตำรวจนะฮะ โหลดแม่ง ปื๊ดเดียวสามร้อยแล้วครับ โอเคฮะยังไงก็ลองไป เก็บพวก ขนยูหรืออะไรมาแต่งๆกันดูครับก็เป็นคอลเลกชันไปเนาะก็ถ้าไม่ซีเรียสขนาดนั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นรถที่โอเคฮะ คนแตกไปแล้วฮะ ก็ ขับเท่ๆกันนะถือว่าขับเท่ๆในเมืองแล้วกันนะครับขำๆโอเคครับผมแล้วมาเจอกันคลิปหน้านะฮะว่ามีอะไรกับ เรื่องราวของแซลมอนนะครับในแฟมยามากุจิต่อกันไปจากนี้นะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยขอบคุณนะใครที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ เฮ้ย โอเคครับผมแล้วมาเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ